เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณบอยครับคุณผู้ฟัง ผมแนะนำตัวคุณบอยนิดนึงเนาะคุณบอยเขาเป็นพนักงานประจำอยู่ที่ออฟฟิศเล็กๆแห่งหนึ่งแถวถนนอ่อนนุช เป็นบริษัทเกี่ยวกับการจัดซื้อพวกอะไหล่เครื่องจักรครับแล้วก็ส่งต่อให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างจังหวัดอีกทีนึง หน้าที่ของคุณบอยในที่ทำงานนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่คีย์ข้อมูลเอกสารแล้วก็ติดต่อประสานงานกับซัพพลายเออร์พร้อมกับดูแลสต็อกใบสั่งซื้อเท่านั้นเอง การเริ่มงานของคุณบอยครับเขาจะเริ่มงานตอน 8 โมงเช้าครับ ซึ่งไอ้เวลาเริ่มงานและเลิกงานตอนเย็นเนี่ยมันไม่มีอะไรแตกต่างไปจากพนักงานทั่วไปเลย แต่ไอ้สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณบอยเองเขาจำเป็นจะต้องทำเพราะว่าหน้าที่มันค้ำคอนั่นก็คือเวลางานมันไม่เสร็จและเขาก็ต้องจำใจทำ OT นั่นแหละ เพราะว่าพอเลย 5 โมงเย็นไปถ้าหากงานมันไม่จบนะครับเอกสารบางอย่างเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนห้ามข้ามวันเด็ดขาด หลายครั้งเลยหัวหน้าเขาก็เลยจำเป็นจะต้องให้คุณบอยอยู่ช่วยต่อเพราะว่ามีของด่วนมั่งหรือไม่ก็กลัวงานตกค้างบ้าง ซึ่งในวันธรรมดาครับคุณบอยมักจะจบงานหลัง OT เนี่ยประมาณ 3 ทุ่มเศษๆ 4 ทุ่มบ้างแล้วแต่งานนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะลากยาวไปจนถึง 5 ทุ่มก็มีเหมือนกัน แบบเนี้ยแทบทุกวันเลย มันจะมีช่วงหนึ่งของทุกๆเดือนครับที่มันเป็นช่วงงานเร่งมากๆ คุณบอยก็เลยจำใจจะต้องอยู่ทำ OT ยาวตลอด ด้วยความที่บริษัทของคุณบอยเขาอยู่อ่อนนุชใช่ไหมครับแต่บ้านเขาอยู่ฝั่งธนการเดินทางกลับบ้านในแต่ละวันเนี่ยคุณบอยก็เลยจำเป็นจะต้องพึ่งรถเมล์สายประจำที่ผ่านหน้าปากซอยบริษัท ซึ่งไอ้รถเมล์สายนี้มันมีเที่ยวสุดท้ายอยู่ราวๆ 5 ทุ่ม 40 และเพราะไอ้ 5 ทุ่ม 40 ที่เป็นรถเมล์เที่ยวสุดท้ายเนี่ยแหละคุณบอยเขาก็เลยจำเป็นจะต้องรีบเคลียร์งานให้ทันแล้วก็ต้องวิ่งออกจากบริษัทไปที่ป้ายให้ไวที่สุดเพราะว่าถ้าหากเขาพลาดแม้แต่นาทีเดียวมันก็เท่ากับว่าเขาจะต้องเรียก Grab หรือไม่ก็ต้องเรียกแท็กซี่กลับบ้าน และถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการกลับบ้านในวันนั้นมันก็จะพุ่งขึ้นสูงลิ่วเลย ซึ่งไอ้รถเมล์เที่ยวสุดท้ายที่ว่านี้ครับมันก็จะมักมีคนขึ้นไม่กี่คนหรอก บางวันก็5คนบ้าง6คนบ้างหรือบางวันนะครับมันก็จะเหลือเพียงแค่คุณบอยกับกระเป๋ารถเมล์เหลือแค่2คนเท่านั้นอันนี้พูดแบบไม่รวมคนขับนะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้บ่อยๆครับคุณผู้ฟังพอตัวเขาใช้บริการรถเมล์เที่ยวสุดท้ายบ่อยๆคุณบอยเขาก็เริ่มจำหน้าเจ้าหน้าที่ประจำรถได้ แปลกเหมือนกันนะคือไอ้รถเมล์สายนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าพอเที่ยวสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นคันนี้เสมอเลยเหมือนกับว่าคันนี้มันจะรับหยุดในทุกๆวันอะไรทำนองนั้น ซึ่งไอ้การที่ขึ้นรถคันเดิมบ่อยๆเนี่ยคุณบอยเขาเลยจำได้ครับ ว่าคนขับเป็นคุณลุงคนหนึ่งผู้ชายวัยกลางคน ท่าทางจะดูดุๆหน่อยขึงขังหน่อยแต่ว่าขับรถดีนะ ส่วนกระเป๋ารถเมล์จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับวัยกลางคนเหมือนกันใจดีแล้วก็ชอบเปิดเพลงลูกทุ่งเบาๆคลอตลอดทาง และจากที่ผมบอกว่าคุณบอยขึ้นรถสายนี้ทุกวันแล้วก็เป็นเที่ยวสุดท้ายด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นชินกับทุกอย่างบนรถ ไม่เคยรู้สึกเลยแม้แต่วันเดียวว่ารถเมล์มันน่ากลัว ไม่มีลางบอกเหตุไม่มีอะไรทั้งนั้น และคุณบอยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรเดิมๆนะครับขึ้นรถเมล์คันเดิมแล้วก็ชอบไปนั่งอยู่ที่เดิมมุมเดิม ส่วนใหญ่แล้วมันจะมักเป็นฝั่งซ้ายตรงกลางรถ ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเขาให้เหตุผลกับผมว่ามันเป็นจุดที่เขาคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด โดยที่คุณบอยเองเขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าไอ้การนั่งรถเมล์เที่ยวสุดท้ายรอบประจำของเขาเนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะทำให้ตัวเขาไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ซึ่งมันก็จะมีช่วงหนึ่งอะนะครับที่คุณบอยเขาไม่ได้กลับบ้านดึก บางวันได้เลิกงาน 5 โมงเย็นเนี่ยมันก็แน่นอนตามภาษาคนทำงานทั่วไป ก็จะมีเวลาไปนั่งดื่มนั่งกินกับเพื่อนนั่งชิลกับเพื่อนตามร้านอาหารร้านเหล้าบ้างมีบ้าง ซึ่งไอ้จากการที่คุณบอยได้ไปร้านเหล้ากับเพื่อนๆเนี่ยแหละ ตัวเขาก็มักจะได้ยินเรื่องเล่าต่างๆนานา ทั้งเรื่องที่เคยเจอในบริษัทบ้างเรื่องงานบ้างเรื่องคนบ้าง หรือแม้แต่บางครั้งเนี่ยมันก็จะลามปามไปถึงเรื่องลี้ลับก็มี ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งครับคุณผู้ฟังคุณบอยเขาจำได้ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ฝนตกหนัก การดื่มเหล้าสังสรรค์ในครั้งนั้นมันก็เลยไม่ได้ต่างคนต่างรีบแยกย้ายอะไรมากนัก เพราะว่าทุกคนต่างดื่มรอฝนซากัน ซึ่งมันก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เริ่มเล่าเรื่องผีขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย อยู่ดีๆเนี่ยรุ่นพี่เขาก็พูดถึงเรื่องผีเกี่ยวกับเรื่องรถเมล์เที่ยวสุดท้าย พี่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อก่อนเขาเคยใช้รถเมล์เที่ยวเดียวกันกับที่คุณบอยใช้ประจำเนี่ยแหละ สายเดียวกันเลยแล้วก็ทำงานในตำแหน่งเดียวกันก่อนที่พี่เขาจะขึ้นเป็นผู้จัดการเนี่ย แล้วเขาก็กลับดึกทุกวันกลับเที่ยวเดิมเที่ยวสุดท้ายทุกวันเหมือนคุณบอยเป๊ะไม่มีผิด แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่เขาเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างบนรถเมล์คันนั้น ไอ้รถเมล์คันที่ว่านี้เนี่ยเซนส์พี่เขาบอกว่ามันไม่ปกติแน่นอน ในตอนที่คุณบอยเขาฟังครั้งแรกอะนะครับเขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เล่าหลอกต่อๆกันมานั่นแหละพี่เขาน่าจะโม้น่าจะพูดเล่นแล้วก็เริ่มเมาแล้วด้วย เพราะอะไรเพราะว่าคุณบอยเองเขานั่งรถเที่ยวนั้นคันนั้นสายนั้นแทบทุกคืนและเขาเองก็ไม่เคยเจออะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องที่พี่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็ทำให้คุณบอยหยุดคิดไปแวบหนึ่ง พี่เขาเล่าต่อนะครับว่ารถคันนั้นเนี่ยเวลาดึกมากๆมันมักจะมีคนขึ้นมาบนรถโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าคนคนนั้นขึ้นมาตอนไหน คนคนนั้นเขาจะนั่งเงียบไม่เคลื่อนไหวไม่แม้แต่จะหันหน้าออกนอกหน้าต่างหรือว่าขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วไอ้ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือไอ้คนที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยแต่ละครั้ง บางคนก็แต่งตัวแปลกๆบางคนก็ใส่ชุดเหมือนคนงานบางคนก็ใส่ชุดเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่ไอ้ชุดที่คนเหล่านั้นใส่เนี่ยมันเป็นชุดที่ดูเก่ามากๆคือซีดๆแล้วก็ดูมอมแมมสุดๆซึ่งจากเรื่องเล่านี้ของรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่เขายังย้ำอีกว่า เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเพราะว่าบางคนที่นั่งอยู่บนรถบางคนเขาจะมองไม่เห็นคนพวกนี้เลย มันเหมือนกับว่ามันจะมีเพียงแค่คนบางคนเท่านั้นที่สามารถมองเห็นคนเหล่านั้นบนรถได้ ซึ่งกระเป๋ารถเมล์เองก็ไม่น่าจะเห็นเหมือนกันเพราะว่ากระเป๋ารถเมล์เนี่ยไม่เคยมีปฏิกิริยาใดๆเลย มันเหมือนกับว่าคนแปลกๆบนรถเมล์เที่ยวนั้นมันไม่มีตัวตนอยู่จริง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือวันดีคืนดีเนี่ยบนรถเมล์มันจะมีเสียงกริ่งดังลั่นทั้งๆที่บนรถมันไม่มีผู้โดยสารเลยสักคน หรือในบางครั้งคนที่โดยสารบนรถเมล์เที่ยวนั้นเนี่ยจะได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินไปเดินมาอยู่บนรถตลอดเวลา และพอหันไปตามที่มาของเสียงปรากฏว่าบนรถมันไม่มีใครเลย ไม่มีใครนั่งอยู่บนเบาะโดยสารของรถเมล์เที่ยวนั้นเลยแม้แต่สักคน ซึ่งหลังจากที่รุ่นพี่เขาเล่าเรื่องนี้ให้คุณบอยฟังจนจบตัวเขาเองก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อหรอก เพราะว่าอย่างที่บอกไอ้รถเมล์เที่ยวนี้เนี่ยคุณบอยนั่งเป็นประจำทุกวันครับ และถ้ามันมีเรื่องแบบนี้จริงๆเนี่ยอย่างน้อยเลยตัวเขาก็น่าจะเจอบ้าง แต่ตลอดระยะเวลาที่คุณบอยนั่งรถเที่ยวนี้กลับบ้านตัวเขากลับไม่เคยรู้สึกอะไรเลย และในบางครั้งที่คุณบอยนั่งบนรถเมล์เที่ยวนั้นเนี่ยบางทีเขาก็เผลอหลับไปเหมือนกันก็มีนะ กว่าจะตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็คือที่กระเป๋ารถเมล์เขามาปลุกเพราะว่าถึงป้ายที่คุณบอยลงประจำแล้ว เพราะอย่างนั้นคุณบอยเขาก็เลยไม่มีความรู้สึกเลยว่ารถเมล์เที่ยวสุดท้ายที่ว่านี้เนี่ยมันจะมีอะไรน่ากลัว ท้ายที่สุดเขาก็เลยสรุปได้ว่า รุ่นพี่เขาเนี่ยน่าจะเมาแล้วล่ะแล้วก็เล่าเรื่องอะไรไร้สาระ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้นในคืนหนึ่งหลังจากที่มีฝนตกหนัก ในช่วงนั้นครับงานในออฟฟิศคุณบอยเนี่ยกำลังเร่งส่งเอกสารล็อตใหญ่ให้ลูกค้าที่ต่างจังหวัดตัวเขาก็เลยต้องอยู่ทำ OT ดึกกว่าปกติ 5 ทุ่มกว่าถึงจะออกจากตึกได้ ซึ่งพื้นที่โดยรอบบริษัทตอนกลางคืนเนี่ยปกติมันก็ค่อนข้างจะเงียบอยู่แล้วครับ ยิ่งเป็นวันที่ฝนตกถนนมันก็ยิ่งดูเปลี่ยวขึ้นอีกหลายเท่า แล้วหลังจากเลิกงานคุณบอยก็รีบเดินออกจากซอยแล้วก็ตรงไปที่ป้ายรถเมล์หน้าปากซอยเหมือนทุกคืน ไอ้แสงไฟข้างทางมันก็มีบ้างนะครับตอนนั้น ไฟถนนไฟทางมันก็มีแต่มันก็ไม่ได้สว่างมากมายนักหรอก คุณบอยในคืนวันนั้นเขายืนรอรถเมล์ในความเงียบ ก่อนที่ไม่นานนัก รถเมล์คันประจำก็จะมาเทียบท่าเวลาเดิมที่ตัวเขาคุ้นเคย และมันก็เหมือนในทุกๆวันที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังก่อนหน้า พอคุณบอยขึ้นไปบนรถปุ๊บเขาก็เดินไปนั่งที่นั่งเดิมนั่นก็คือฝั่งซ้ายกลางคัน ในวันนั้นเนี่ยตัวเขาเห็นชัดนะครับว่าบนรถโดยสารเที่ยวสุดท้ายวันนี้มันมีผู้โดยสารอีกประมาณ 2-3 คนนั่งกระจายกันอยู่ทั่วรถเนี่ยแหละ แล้วก็นั่งกันเงียบๆไม่มีใครมองหน้ากันไม่มีเสียงคุยมีแต่เสียงเพลงลูกทุ่งจากลำโพงประจำรถของพี่กระเป๋ารถเมล์นั่นแหละ โดยที่หลังจากนั้นช่วงเวลาบนถนนเส้นนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆผ่านไปจนจากถนนใหญ่เข้าสู่โซนถนนที่มันค่อยๆเปลี่ยวลง มันจะมีช่วงหนึ่งครับที่รถเมล์จะต้องผ่านสะพานเล็กๆ1จุด ซึ่งปกติแล้วมันจะมีไฟถนนสลัวๆตลอดแนว เพียงแต่ว่าในคืนวันนั้นไฟที่ถนนเส้นนั้นเนี่ยมันดันดับเรียงกันเป็นแนว ดับจนแทบจะมืดสนิท และจากบรรยากาศที่ตัวคุณบอยเองไม่คุ้นเคยเนี่ยแหละเขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมาดูแล้วก็หันซ้ายมองขวาปรากฏว่าเขาเห็นคนคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่ที่เบาะฝั่งตรงข้าม ห่างจากคุณบอยประมาณ3แถวได้ ซึ่งที่นั่งของคนคนนั้นเนี่ยมันไม่มีใครนั่งข้างๆนะครับ และจากสายตาแล้วก็ทรงผมที่คุณบอยเห็นชายคนนั้นเขาดูเหมือนจะเป็นผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งใส่เสื้อสีเทาผิวซีดๆท่าทางเหมือนคนเหนื่อยจากงานเพิ่งออกงานมาอะไรทำนองนั้น ซึ่งจากภาพที่เห็นเนี่ยมันไม่มีอะไรแปลก จนกระทั่งมันมีสิ่งหนึ่งที่คุณบอยเขาเริ่มเอะใจนั่นก็คือ ตลอดเส้นทางจากที่คุณบอยขึ้นรถมาจนถึงจุดๆนั้นเนี่ยผู้ชายคนนั้นเขาไม่ขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่หยิบโทรศัพท์ไม่ได้เปลี่ยนท่านั่งไม่มีแม้แต่การขยับร่างกายของการหายใจ คือดูจากสายตานะครับคุณลุงคนนี้เนี่ยเหมือนรูปปั้นมากกว่ามนุษย์ซะอีก คุณบอยที่เห็นแบบนั้นครับเขาก็พยายามมองหน้าคุณลุงคนนั้นผ่านกระจกหน้าต่างฝั่งตรงข้าม หวังว่าจะเห็นภาพสะท้อนของลุงแกแบบเบลอๆก็ได้อยากจะเห็นหน้าตาของลุงแกชัดๆว่าลุงแกกำลังทำอะไรอยู่ทำไมถึงสามารถนั่งนิ่งได้ขนาดนั้น โดยไอ้จังหวะที่คุณบอยหันหน้าไปมองเงาสะท้อนนั่นแหละ มันดันปรากฏว่าไอ้เงาสะท้อนของกระจกรถที่มันควรจะมีใบหน้าของลุงแก มันดันมีเพียงแค่เงาว่างๆเหมือนไม่มีใครนั่งอยู่ที่เบาะนั้นเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งทันทีที่คุณบอยเขาเห็นแบบนั้นครับเขาก็ขนลุกวูบขึ้นมาที่ต้นคอทันทีความคิดเนี่ยมันเริ่มสับสนว่าตัวเขาเองคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะว่าฝนตกหนักหรือเปล่า ทำให้กระจกมันแสดงผลผิดพลาดหรือไม่ก็เป็นการหักเหของอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนึงแหละ คือเขาพยายามหาเหตุผลมา support กับสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้า แต่ลึกๆในใจแล้วคุณบอยเขาก็รู้ทั้งรู้แหละว่าคุณลุงคนนั้นที่เบาะด้านหน้าลุงแกน่าจะไม่ใช่คนอย่างแน่นอน โดยที่หลังจากนั้นครับในขณะที่คุณบอยกำลังนั่งงงอยู่ รถโดยสารคันนี้เนี่ยเขาก็เข้าเขตถนนใหญ่อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าออกมาจากถนนเส้นนั้น และทันทีที่แสงไฟริมทางมันเริ่มกลับมาแล้วก็ส่องเข้ามาในตัวรถ คราวนี้มันทำให้คุณบอยเห็นชัดเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันมีเงาของตึกบังตัวรถ ทำให้ภาพที่เห็นในตัวรถเนี่ยมันโดนเงาทับแล้วก็ดำวูบไปแป๊บหนึ่ง แต่เพียงเสี้ยววินาทีที่รถเมล์ขับผ่านเงาของตึก มันปรากฏว่าคุณลุงคนนั้นที่นั่งอยู่ที่เบาะหน้าก่อนหน้านี้เนี่ย ลุงแกดันหายไปแล้ว และทันทีที่คุณบอยเห็นลุงแกหายไปนะครับเขาก็พยายามกวาดสายตามองทั่วรถไปหมดเลย แต่มันก็ไม่มีจริงๆครับไม่มีแม้แต่รอยบุ๋มของเบาะที่ลุงแกเพิ่งนั่งไป ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้าไม่มีเสียงกลิ่ง และรถเมล์ก็ไม่ได้จอดด้วย และถ้าทุกอย่างมันลงล็อกแบบนี้มันก็เท่ากับว่าคุณลุงหน้านิ่งคนเมื่อกี้ที่คุณบอยเห็นเนี่ย แกน่าจะเป็นผีแน่นอน 100% ซึ่งหลังจากเรื่องราวในคืนวันนั้นครับคุณบอยเองเขาก็ไม่อยากจะคิดมากอะนะประจวบเหมาะกับว่างานที่บริษัทตอนนั้นมันเยอะมากๆเยอะซะจนเขาแทบไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นเลย แต่แล้วในคืนวันหนึ่งมันก็เกิดเรื่องขึ้นอีกจนได้ คุณบอยเขาเลิกงานดึกตามเคยแต่ฝนไม่ตกนะ ถนนโล่งด้วย แล้วก็โดยสารรถเมล์คันเดิมที่มาถึงที่ป้ายตามเวลาเป๊ะๆเหมือนคนรู้ใจ แต่ในวันนั้นทันทีที่คุณบอยก้าวเท้าขึ้นไปบนรถ ตัวเขากลับรู้สึกถึงบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปมากๆคือในคืนวันนั้นครับบนรถเมล์เนี่ยที่นั่งเกือบทุกที่นั่งถูกจับจองเอาไว้หมดแล้ว ทั้งๆที่ปกติรถเมล์รอบสุดท้ายอย่างที่ผมบอกให้คุณผู้ฟังฟังมันต้องโล่งมากๆมันจะมีเพียงแค่พนักงานประจำไม่กี่คนครับที่กลับรอบเดียวกันกับคุณบอย แต่ในวันนี้เนี่ยผู้โดยสารมันแน่นไปหมดเต็มทุกแถวแล้วบรรยากาศในรถมันก็เงียบกว่าที่ควรจะเป็นด้วย ไม่มีเสียงคุยไม่มีเสียงเพลง ไม่มีแม้แต่เสียงจากพี่กระเป๋าที่เปิดเพลงลูกทุ่งคลอตลอดทาง ซึ่งไอ้ภาพแปลกๆที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วคุณบอยเขาก็นึกเข้าข้างตัวเองนะว่ารถเมล์เที่ยวก่อนหน้าเขาน่าจะรถเสียหรือเปล่า มันก็เลยทำให้รถเมล์เที่ยวสุดท้ายที่คุณบอยนั่งประจำเนี่ยน่าจะไปรับคนจากรอบก่อนหน้ามาด้วยอะไรทำนองนั้น ไอ้ตรงจุดนี้คุณบอยเขาบอกผมนะครับว่าเขาไม่ได้คิดไปเองนะเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว2หรือไม่ก็3รอบได้ และทุกครั้งรถเมล์ก็จะคนเยอะเต็มแบบทุกที่นั่งแบบนี้นั่นแหละ เพียงแต่ไอ้รอบของเที่ยวนี้มันดันเยอะเป็นพิเศษไงแล้วก็เยอะแบบมองผ่านๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะไม่มีเบาะว่างเลย ในตอนที่คุณบอยเขาขึ้นรถเขาก็กวาดสายตามองไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนมาหยุดอยู่ที่เบาะฝั่งซ้ายกลางรถ ไอ้เบาะประจำที่คุณบอยนั่งทุกคืน วันนี้มันดันว่างทั้งๆที่คนเต็มรถไปหมด ในตอนนั้นเขาไม่รอช้านะครับเขาเห็นเบาะว่างก็รีบเดินตรงเข้าไปทันที เขารู้สึกแปลกใจนะแต่ก็ไม่อยากจะคิดอะไรไปมากกว่านั้นเขาคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ ท้ายที่สุดพอได้นั่งลงที่เบาะประจำเนี่ย จากความเหนื่อยล้าในการทำงานที่ทำงานหนักมาทั้งวัน พอคุณบอยเขาหลับตาลงเพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังจะหลับ คือมันเป็นช่วงระหว่างกึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรทำนองนั้นครับ ไอ้จังหวะนั้นแหละคุณบอยเองก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาในความเงียบของรถเมล์ เสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงคนพูดกันเบาๆสลับกันไปสลับกันมา ฟังไม่ชัดเจนแต่มันจับใจความได้ประโยคนึง มันเป็นประโยคที่ทำให้คุณบอยหัวใจเกือบหยุดเต้น เพราะว่าสิ่งที่คุณบอยได้ยินมันคือคำถามของคนคนหนึ่งบนรถเมล์ที่เขาพูดขึ้นมาว่า เมื่อไหร่จะได้ไปเกิดสักทีวะ โดยทันทีที่คุณบอยได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ลืมตาตื่นขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมาจากการที่เขากำลังจะเคลิ้มหลับ ก่อนที่สายตาเขาจะมองไปเห็นว่าผู้โดยสารที่นั่งอยู่เต็มรถก่อนหน้านี้ ทุกคนหน้าตาเหมือนศพ คือมันเหมือนคนตายกันทั้งคันรถเลย ผู้โดยสารบางคนครับใบหน้าเละแล้วก็ยุ่ยมากๆบางคนหัวฝั่งหนึ่งก็หายไปเหมือนศีรษะมันโดนอะไรกระแทกอย่างแรงหรือบางคนก็มีโลหิตอาบเต็มตัวไปหมด ซึ่งที่น่าหลอนไปกว่านั้นก็คือไอ้ร่างของคนเสียชีวิตเหล่านั้นที่นั่งอยู่บนรถเนี่ย ทุกคนต่างนั่งนิ่งๆบางคนเอียงคอไปข้างหนึ่งบางคนก้มหน้าก้มตา คือมันไม่มีใครขยับตัวไม่มีใครส่งเสียงเลยแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งคุณบอยเขาลืมตาขึ้นมาแล้วก็ช็อกตาค้างมองไปรอบรถนั่นแหละ ในวินาทีนั้นผู้โดยสารที่ไร้ชีวิตทุกคนที่นั่งอยู่บนรถเมล์คันนี้ ทุกคนต่างค่อยๆหันหน้ามองมาทางคุณบอยอย่างพร้อมๆกัน เท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังตัวคุณบอยเองเขากรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงเขาพยายามขยับตัวลุกขึ้นแต่เหมือนกับว่าขาของเขามันชาแล้วก็หมดแรงไปแล้วหัวใจตอนนั้นเนี่ยเต้นรัวจนเหงื่อแตกเต็มตัวไปหมด แต่แล้วเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นคุณบอยเขาก็มารู้สึกตัวจากการที่พี่กระเป๋ารถเมล์ที่ยืนอยู่ข้างๆน่ะเขาเขย่าที่แขนคุณบอยอย่างแรงแล้วก็พูดกับคุณบอยว่า ถึงป้ายแล้วน้อง ซึ่งทันทีที่ตัวเขาได้สติแบบนั้นครับเขาก็ตกใจรีบพุ่งพรวดขึ้นมาจากที่นั่งทันทีไอ้ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยคือมันเหมือนอยู่ในฝันนะแต่มันเป็นฝันที่แปลกเพราะว่าตอนเขาลืมตาขึ้นมาแล้วก็เห็นหน้าของพี่กระเป๋ารถเมล์เนี่ยกลิ่นคาวเลือดมันยังติดอยู่ที่ปลายจมูกอยู่เลยเขายังมีความรู้สึกเหม็นคาวอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็เหม็นเน่าซากศพแตะอยู่ที่จมูกอยู่ คือมันสมจริงเกินไปกว่าที่มันจะเป็นความฝัน ในตอนนั้นคุณบอยเขาสับสนนะครับเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งตื่นหรือเปล่า หรือว่าตัวเขาเองยังหลอนเขาแยกไม่ออกเลยว่ามันใช่ฝันจริงๆไหมหรือว่าเขาละเมอคิดมากไปเอง แต่เขาบอกผมว่าถ้าหากมันเป็นฝันนะครับมันจะเป็นฝันครั้งแรกในชีวิตที่สมจริงจนกระทั่งคุณบอยเองเขาลืมไม่ลงเลยล่ะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่คุณบอยเจอในคืนนั้นนะครับตัวเขาเองก็พยายามไม่ขึ้นรถเมล์คันนั้นอยู่พักหนึ่งเลยคือทำใจไม่ได้ครับแล้วก็กลับบ้านลำบากด้วยนะ ใช้รถจากแอปบ้างเรียกแอปเนี่ยแหละเรียก Grab พูดตรงๆหรือไม่ก็สักอย่างหนึ่งเรียกรถมารับที่ออฟฟิศคือมันจะเสียเงินเยอะกว่าเดิมนะครับหรือบางคืนเนี่ยมันเรียกไม่ได้ก็จะต้องนั่งแท็กซี่ ท้ายที่สุดแล้วความจำเป็นเรื่องเงินมันก็บีบบังคับให้คุณบอยต้องกลับไปนั่งรถเมล์เที่ยวสุดท้ายอีกครั้ง ซึ่งไอ้เรื่องตลกก็คือไอ้คืนที่คุณบอยตัดสินใจขึ้นรถเมล์อีกครั้งนึงเนี่ย มันเป็นวันที่เขาเลิกงานดึกใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นด้วย ตอนที่คิดเอาไว้แล้วว่าจะกลับแท็กซี่แต่แท็กซี่มันก็ไม่มาสักทีจนกระทั่งรถเมล์เที่ยวสุดท้ายเนี่ยมาจอดอยู่ที่หน้าป้ายแล้วก็เปิดประตูให้คุณบอย คุณบอยเขาก็เลยคิดว่าไหนๆก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะขึ้นรถเมล์ก็ได้วันนี้รถเมล์มาเทียบแล้วเขาก็เลยขึ้นรถเมล์ซะเลย โดยที่บรรยากาศบนรถเมล์วันนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นปกตินะครับเพราะว่าผู้โดยสารบนรถเมล์มันมีเพียงแค่ 3-4 คนเท่านั้น และจากที่นั่งประจำที่คุณบอยเจอผีที่ฝั่งซ้ายกลางรถเขาก็เปลี่ยนที่นั่งมานั่งใกล้ๆกับลุงคนขับเลยแล้วก็พยายามไม่มองกระจกไม่มองหลังไม่หลับด้วย และทันทีที่ใกล้ถึงป้ายบ้านคุณบอยเขาก็เดินตรงไปหาพี่กระเป๋านะแล้วก็ทักสวัสดีตามปกตินั่นแหละ ซึ่งพี่กระเป๋าเขาก็จำคุณบอยได้นะครับแล้วก็น่าจะเห็นสีหน้าคุณบอยว่าเขาหน้าตาค่อนข้างเหนื่อยพี่เขาก็เลยไม่ได้ถามอะไรมาก จนกระทั่งท้ายที่สุดก่อนที่คุณบอยจะลงป้ายรถเมล์ตัวเองเนี่ย พี่กระเป๋าเขาก็ถามคุณบอยขึ้นมาคำนึง ว่าหน้าตาเหนื่อยแบบนี้เนี่ย น้องเหนื่อยจากงานหรือว่าเจอเรื่องอะไรแปลกๆมาหรือเปล่า ซึ่งไอ้คำนี้ของพี่กระเป๋าเนี่ยแหละครับคุณบอยเขาก็เลยหยุดชะงักไปพักหนึ่งก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมองพี่เขาแล้วก็ถามพี่กระเป๋าเขาไป ว่าพี่รู้หรอว่าผมเจออะไร แต่พี่กระเป๋าเขาก็ไม่ได้ตอบนะครับพี่เขาพยักหน้าเล็กน้อยแล้วก็ยิ้มที่มุมปาก แต่ในวันนั้นเนี่ยคุณบอยเขาไม่ได้รู้ความจริงอะไรนะเพราะว่ามันถึงป้ายที่คุณบอยเขาต้องลงพอดี แต่ว่าไอ้ความจริงเนี่ยหลังจากนั้นพอตัวเขามาขึ้นรถเมล์เที่ยวเดิมแล้วก็เจอพี่กระเป๋าอีก พอได้เจอหน้ากันแล้วก็เคยพูดกันค้างๆคาๆจากรอบที่แล้วครั้งนี้ที่เจอพี่กระเป๋าเขาก็เลยเล่าให้ฟัง พี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วรถเมล์คันนี้เนี่ยมันเคยเกิดอุบัติเหตุมาเมื่อหลายปีก่อน ไอ้ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุนะครับมันเป็นช่วงที่ดึกมากๆช่วงที่รถเมล์เที่ยวสุดท้ายเนี่ยแหละคันนี้เนี่ยแหละเป็นคันต้นเรื่อง โดยเส้นทางมันก็จะเป็นเส้นทางเดิมที่คุณบอยใช้ประจำ เพียงแต่ว่าไอ้ช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุนะครับ ถนนเส้นเปลี่ยวที่มันเกิดเรื่องเนี่ยมันกำลังก่อสร้างแล้วก็เหมือนกับว่ากำลังลอกหน้าพื้นแล้วก็มีคนงานทำงานกันอยู่ ตอนที่คนงานเขากำลังทำงานบนถนนช่วงกลางคืนเนี่ยแหละครับ ไฟถนนเนี่ยมันดันขาดช่วงเดียวกันกับที่รถเมล์คันนี้กำลังทำความเร็วแล้วก็เร่งเครื่องพอดี ท้ายที่สุดแล้วมันเกิดอุบัติเหตุครับ รถเมล์คันนี้ชนเข้ากับพนักงานก่อสร้างที่กำลังทำถนนอยู่แล้วไอ้การชนเนี่ยมันชนแบบจังๆชนแบบกวาดเรียบ แล้วคนงานส่วนใหญ่ที่ทำงานบนถนนเส้นนี้ตอนนั้นนะครับจะเป็นแรงงานข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลย และจากเหตุการณ์นี้ครับหลังจากทางการทางขนส่งเขาเคลียร์เรื่องนี้จนจบมันก็เลยทำให้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับผู้โดยสารที่โดยสารรถเมล์คันนี้อยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งพี่กระเป๋าเขาน่าจะชินไปแล้วล่ะ คือหลังจากที่รถเมล์คันนี้ถูกซ่อมแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ มันก็เริ่มมีผู้โดยสารที่นอนหลับบนรถอยู่ๆก็กรี๊ดขึ้นมาเสียงดังแล้วก็ร้องตะโกนโวยวายว่ามีผีเต็มรถไปหมดอะไรทำนองนั้น หรือในบางคนเนี่ยนะครับเขาช็อกมากๆเนี่ยถึงขั้นชักอยู่ที่เบาะแล้วก็ล้มลงมากับพื้นเลยก็มีเหมือนกัน ต้องปฐมพยาบาลเรียกรถฉุกเฉินกันยกใหญ่ หรือในบางคนนะครับที่พอจะคุยรู้เรื่องหน่อยตอนที่เจอเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตอนที่เขาลืมตาขึ้นมาเขาเห็นคนที่มีชุดเปื้อนเลือดยืนอยู่เต็มรถไปหมดยืนอยู่ตรงบันไดบ้างนั่งอยู่ที่เบาะบ้างนั่งอยู่ข้างคนขับบ้าง ที่น่าหนักที่สุดเลยก็คือ หลายคนเขาบอกว่าจะได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นคาวอยู่บนตัวรถตลอดเวลา ทั้งที่ตัวรถเนี่ยก็ทำความสะอาดเป็นประจำนะครับ โดยที่พี่กระเป๋าแล้วก็ลุงคนขับก็พยายามหาที่มาของกลิ่นแล้วแต่มันหาไม่เจอจริงๆและส่วนใหญ่เท่าที่พี่กระเป๋าเขาสังเกตได้อะนะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เจอจะเป็นคนที่เผลอนอนหลับบนรถ เผลอหลับแล้วก็ลืมตาตื่นขึ้นมาเห็น แบบเดียวกันกับที่คุณบอยเห็นนั่นแหละ ซึ่งจนท้ายที่สุดด้วยความที่พอคุณบอยเขารู้ความจริงอะนะครับเขาเองก็กลัวเรื่องนี้มากๆเขากลัวว่าจู่ๆวันดีคืนดีเขาจะเจอวิญญาณของคนเหล่านั้นอีกหรือวันดีคืนดีทำงานเหนื่อยมากๆแล้วไปเผลอหลับบนรถเมล์อีก ท้ายที่สุดคุณบอยเขาเลยตัดปัญหาโดยการไปถอยมอเตอร์ไซค์มาขี่ไปกลับที่ทำงานเอาหมดเรื่องหมดราว เป็นอันว่าคุณบอยเขาแก้ปัญหาเรื่องผีบนรถเมล์เที่ยวสุดท้ายได้ด้วยการซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่นั่นเอง แหมไอ้ตอนคุยกับคุณบอยเนี่ยผมเองก็เอ็นดูเอ็นดูเขาเนาะจะสงสารก็สงสารจะขำก็ขำเขาบอกว่าไอ้ตอนที่ตัดสินใจซื้อมอเตอร์ไซค์อะนะครับตัวเขาเองก็ขับไม่แข็งหรอกไม่มีใบขับขี่ด้วยซื้อมาเพราะว่ากลัวผี แล้วเอามาขับ 2-3 วันแรกเนี่ยก็ขับไม่แข็งใช่ไหมครับไปล้มอีกคราวนี้หน้าตาแตกคิ้วแตกหมดเลย แต่ก็ต้องฝืนทนครับหลังจากนั้นเขาก็ไปสอบใบขับขี่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับที่ทำงานเอากับที่บ้านเอาอะไรแบบนั้นเขาจะได้ไม่ต้องนั่งรถเมล์อีกเขาว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งจากเรื่องราวที่คุณบอยเขาเล่าให้ผมฟังนะครับคุณผู้ฟังผมคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยล่ะ เพราะว่าปกติแล้วครับคุณผู้ฟังลองสังเกตดูเวลาคุณขับรถออกต่างจังหวัดหรือว่าขับรถเข้ากรุงเทพเนี่ย เวลาเขาทำงานเรื่องถนนกันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำงานกลางคืนกัน การทำงานกลางคืนเพื่อจะทำให้การจราจรไม่ได้ติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือช่วงเวลาที่คนเขาใช้ถนนกันอย่างพลุกพล่าน แต่ปกติแล้วอ่ะมันจะมีแบบไฟไซเรนอะไรแบบนี้เนาะที่วางเอาไว้ให้คนขับรถเห็นว่าด้านหน้ามีการก่อสร้างนะมีป้ายอะไรก็ว่ากันไป แต่จากเรื่องที่พี่กระเป๋าเขาเล่าให้คุณบอยฟังเนี่ยมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันมีนะแต่ว่าไฟมันขาดไปช่วงหนึ่งคือขาดไปแป๊บเดียวไฟขาดไฟตกหรืออะไรแบบนี้เนี่ยแหละ แล้วมันประจวบเหมาะกับว่าไอ้ช่วงที่ซ่อมถนนเส้นนั้นเนี่ยมันอยู่ข้างๆกับทางลอยฟ้าเขาเรียกว่าทางลอยฟ้าหรือเปล่าที่มันเป็นสะพานขึ้นอะนะฮะ แล้วมันก็จะมีเงาของสะพานนั่นแหละบังอยู่คนขับรถเมล์ไอ้ช่วงนั้นเนี่ยมันไม่มีแยกใช่ไหมครับเขาก็ทำความเร็วตามปกติ คราวนี้เนี่ยกวาดเรียบเลย แล้วส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นแรงงานต่างชาติทั้งนั้นครับ พอเป็นแรงงานต่างชาติคราวนี้มันก็น่าสงสัยเนาะ ว่าร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยมีการนำส่งกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดหรือเปล่า หรือทำพิธีทางศาสนากันหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยน่าสงสัยครับมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้วิญญาณเหล่านั้นไม่สามารถไปเกิดได้ก็เป็นได้นะ ไอ้จุดนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับคุณผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเพราะว่าผมเองก็คิดเองเออเองไม่มีหลักฐานอะไรเลย และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ